หม้อฟดจนว่าน้ำย่านางขึ้นขอบหม้อหมดแล้ว
เราบ่ต้องเอาเครื่องมาลงก่อนซั้นบ่
เอาลงเอาเห็ดลงก่อนหม้อมันฟดแล้ว เครื่องบ่ทันมา เราใส่อิหยังก่อนก็ได้ ใส่เห็ดลงไปก่อนเพราะว่าหัวสิงไคยังไม่มา ข้นคักเด้อนี่น้ำย่านางแบบข้นมากๆ นี่ หัวสิงไคได้มาทีหลังก็ใส่ทีหลังไป นี่ เกีย บ้านข้อยเอิ้นเกียเดะ บ่มีสระเอียเดะ มีแต่สระ บ่มีสระเอือเดะ มีแต่สระเอีย หลายโพดบ่ บ่หลายโพด
เอาอันนี้ออก
ตามนี้
บ่ทันแล้ว
ปลาแดก ปลาแดก อ้าว เทใส่นี่
เท
เท เทใส่
พอ
เทอีก พอ หนึ่งทัพพีลงไป พอมันหอม ชูรสอีหล่า
เอาหยังใส่ใส่
ชูรสคุณเตี้ยนี่ใส่แบบหลายเด้อ บ่หั้นใส่แต่เกลือ อีหล่าอย่าใส่หลายเด้ออีหล่า พอ พอ โอ๊ย เตี้ยเอ๋ย เมือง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  เตี้ยคะนองชูรสขนาดเลยเตี้ยเด้อ ถ้ามากินข้าวครัวคุณเตี้ยสตอรี่มื้อใดนี่ โอ้ย หัวโลน นี่ พริกกระเทียมหัวหอมที่เราตำไว้ ใส่ลงไป ผักอีตู่เราอยู่ไหนล่ะ
ไปตู้หยัง
ความว่าหวานสิบ่ลวงบ่ลวง
ไปตู้หยัง
ผักอีตู่ลาวค่ะ ใบแมงลักเสอ
บ่ได้เก็บมาเด้อ
เขามี เขามี อ้าว เอาใส่ ยุบใส่ติล่ะอีหล่า
มันสุกละไป
สุกแล้ว มันฟดแต่โดนโดนนี่พู้น
เฮ็ดไหม
นั่นล่ะ เห็ดฟางซื่อซื่อมันสิสุกยากสุกช้าบ่
เอา เอา อันลูกโดดมาใส่
นี่เด้ลูกโดด โดดโคโลเคเลอยู่นี่ คุณเตี้ยตำพริกแนวใดนี่ยังเป็นหน่วยอยู่ ใส่เพราะมันเป็นสีสันเพิ่นว่าซั้น เด็กน้อยบ้านนอกซุมนี่ อันนี้คือวิธีการอะไรคะ
จกข้าว
จกข้าวกับ
ฮะ
จกข้าวใส่หวด
กับ อุ่นข้าว
เขาเรียกว่าอุ่นข้าวเหนียว
ฉาย
บ่
ข้าวเหนียวภาษาอังกฤษเขาจะว่าหยังป้าเคยสอน
Sticky rice
Sticky rice.
yeah
My name is
เฮ็ดดีๆค่ะเฮ็ด
เห็นบ่อย่าแทง
เฮ็ดดีๆค่ะ
เอา
ค่ะค่ะ What
เฮ็ดดีๆนะคะ
เห็นมือ
อันนั้นนั่นมันมีดอกหญ้านั่นเก็บออกพร้อมนั่นดอกหญ้านั่นเห็นไหม
นี่นี่
พัชราภาอยู่บ่
What's your name?
No no no.